เข้าไปวงนี้เลย ไปวงนี้ไปวงนี้ ไปอยู่วงนี้ มันไม่เห็นโกนะ
กลับบ้านตามเคยให้เดินรถเมล์เรา นึกถึงกับข้าวคนจานใบเก่ามีแม่กับพ่อรอผม แล้วทำไม มือกลับไป ไล่ลงไล่มา
เข้าไปทำได้
เมา พัดผ่านมาทางนี้
ไป
ผู้ผิดหวัง
กล่องสีเทาชี้ชัดเลยว่าถุงครับผม เบอร์สี่โอ้ยอยากบอกคืนนี้ไอ้มาสี่คนสี่คนไอ้มาสี่ มาเลยนี่ไม่ใช่สะพานทองนะ ว่าเป็นครับเล็กสิงแม่ ครับเล็กสิงทุกท่านครับ ใครที่ยังไม่ได้มา
ไปเรื่องนี้ เพราะไก่ขาหมู
ครับเล็กสิงทั้งหลาย ขอให้เขามาข้างในกันนะ พี่น้องครับเล็กสิงครับ โอ้ยเว้ยข้าวมาโถ คุณรู้ว่าเข้ามาพี่รู้ว่าคุณภาษาอะไร
กูนึกว่ากูนั่งอยู่ที่ร้านคาเฟ่
เดี๋ยวประธานเล่นให้ประธานไป
สั่งเก็บเลยพี่ วันทูทีสู้ วันนี้เราจะให้พี่ยักษ์ครับผม
เป็นคนแรก
คนแรกที่จับครับผม
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เนื่องจากว่า ของขวัญอันนี้นะแม่ผิดได้ง่าย สุดยอด
ย้อน
เดี๋ยวพี่นัทจะเริ่มเป็นคนแรกนะครับผมแล้วก็จับได้ของคนต่อไปคนนั้นก็ไปครับ
ใหญ่มาก
เริ่มก่อนครับผม
ใครจะได้ของผมอ่ะผมไม่รู้อ่ะ
เอาสาวดนตรีมาจับเร็ว
มา เฮ้ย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 
เดี๋ยวแม่งเอ้ยจับดอกแรกก็มีปัญหาแล้ว มัน6 หรือ 9ผมถามหาลายมือคนนี้เลยเนี่ย
6 หรือ 9
หรือ 9อ่ะ
9
แม่งเอ้ย
เมียบอกเก้าอ่ะ
เขียนนี่ว่า
เก้าต้องตามเมียเราให้หน่อยมอบหน่อยมอบหน่อย
9
มอบหน่อยมอบหน่อย
9 9
พี่นัท
9 9 มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาสาวหน่อยมาหน่อย
แกะเลยนะแกะเลย
เส้นหน่อยไม่ได้เหรอ
จัดไปรูปนึงแล้ว
แกะหน่อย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 
เดี๋ยวแกะ
แกะหน่อยแกะหน่อยแกะหน่อย แกเลยแกเลย
เดี๋ยว
อะไรแกเลยเหรอ
เอาช้อนสาม
แกเลย
เอา
แกเลย
คนต่อไปคนต่อไป คนต่อไป
แพงกว่านั้น
ก่อนที่จะจับบทเพลงหนึ่ง เอาแล้วนะครับจับเบอร์ต่อไป เลขที่ออกงวดนี้13 13ไป
เบอร์ใครวะ
13 ใคร13อีกครั้ง
ไม่ใช่
อันนี้ของใครอ่ะ
ฮะ
ของใครอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงมาเฟียโอเคอี
เดี๋ยวเบอร์เก้าแก่แล้วเบอร์เก้าแก่แล้ว คืออะไรอะไรวะโอ้
เฮ้ยกอง
ของผมของผมของผมครับ ของผมได้หมดของผมได้หมด ได้พี่ สุดยอดใครได้ของผม
1,300ใคร
ไม่ต้องไม่ได้ครับ
เอาต่อไปไปเอา
ใส่ให้หน่อย
เอาคนต่อไปมาเฟียโอเอา one two three four จับได้หรือว่ามาแล้ว รอบละ3 บาท เลขที่ออกเลขที่ออก10 10 10 5 5 5 5ใครอ่ะ หนาวมาก ครับถือว่า โอ้ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป เอายัง
ไข่หดแล้วเนี่ยหนาว
คือชุดนี้พักแรมมาได้เลยทีเดียว ใจเลยทีเดียว
เอาไปเลยเอาไป เอาไปเอาไป เอาไปเลย
เบอร์เจ็ดก่อน เบอร์เจ็ดครับเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดครับเบอร์เจ็ด
ผมครับ
อ๋อ เบอร์เจ็ดของใครครับ
โอเคครับ
เบอร์เจ็ดอ๋อของเจ๊นี่เอง
พี่ดักได้เลยนะ
ลบไปลบ
kupracing นะครับ มันเป็นการจัดรางวัลที่สนุกมาก
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ครับดูจากด้านหลังด้านหลังด้านหลังนะ
อ๋อ ของหมอลำผมลืมเพชรลืมเพชรหมอลำเอา one two three four โอ้
รถไฟมาเยือนเลยเนี่ย
ไอ้มาสี่คนสี่คน
อาจารย์ไม่ที่เฮ้ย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 
ของพี่มาแล้วครับผม
จากสายไหมจากสายไหม
สายไหมก็ใช่ย่อยของสายไหมครับผม เอาละเอาละ สายไหมนี่มาไกลนะต้องไม่ธรรมดา เอาอย่างนี้ครับผม เอา one two three four เอา
ใจเย็น
เปลี่ยน เลขแปด
ไอ้โดนไม่มา
แปดของใคร
อาร์ต
แปดของใคร เลขแปดของใคร
พี่อาร์ตพี่อาร์ตพี่อาร์ต
พี่อาร์ตมาแล้วครับผม
ยิงลี่ยิงลี่
สายไหม สายไหมเองเอ๊ยยังไงเนี่ยไม่คิดจะผสมพันธุ์ให้เลยเหรอครับ อะไรอ่ะ บ้านเดียวกันได้กัน มาครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับที่มาร่วมสนุกนะครับผมต่อไปเพลงต่อไปครับผม
ปีนี้มันบังจังวะ
เล่นรักเอวเพชรเอวงอกันเลยทีเดียว หมายเลขสี่ครับผมหมายเลขสี่
หมายเลขสี่
ไอ้มาสี่คน
เอามาแล้ว
สี่คน สี่คนครับ วันอะไรเอ่ยอ้าว หมายเลข10ครับผม10 10 10 10ต่อ10โยเนี่ยโอ้นี่กินกันอีกครับโอ้โห แล้วมันจะท้องไหมเนี่ยเอา one two three four เอาลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยเอาสาวบางโพนี่โง่จริงๆนะสาวบางโพนี่โง่จริงๆเบอร์เลย เบอร์5ครับผม เบอร์5เบอร์5
เอา อีกแล้วเหรอ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป เอา one two three four เล่นอย่างนี้เส้นเน่าเสียเลยนะเนี่ย
อะไรอ่ะ
เอา มาต่อไป11 11เอา
ไอ้บอลเต้นเลย
โอ้ยก็ใกล้ๆกันเองอะคนบ้านเดียวกันแล้วก็มองตากันก็เข้าใจ ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหน ยังมีคำบอกอยู่ยังมีคำบอกใจมีคำว่าทำไมที่บ่ได้กัน โอ้แม่ลามได้กันเองอีกแล้วเนี่ย โอ้
ตีห้าไม่ใช่ไปจับ ตีห้าครับ
บอกว่าอยากขอหมอลำบอกว่าอยากขอหมอลำเบอร์ 3เบอร์ 3อ้าวคาราชิกระบอกคาราชิจาก จุดฝังข้าวโพด
ไอ้เกม
ต้องรับร่วมกันนะครับต้องรับร่วมกันนะครับ ต้องรับร่วมกันนะครับ เชิญครับเชิญ เอาคนท่านต่อไป คนบ้านเดียวกันแค่อยู่ตากันก็มองใจ 17
ตรงไหน
17
โอ้ยกองใหญ่เลย
เฮ้ยทำไปเยอะจังนะ ได้มา4 คนเบอร์ 16ครับผม เบอร์ 16ของใครครับ
เบอร์
แบตล็อกแบต
แม่งมือกูเบอร์2ด้วยเลย
นี่นะครับตอนนี้เรามี รางวัลที่แล้ว นักซิ่งขาซิ่งอาจจะต้องชอบนะครับก็คือที่ล็อกแบตนั่นเองนะครับอันนี้คือล็อกแบตของสแลมดังอะไรนะ สกังสกังดูไม่มีใครแก้เลย สกังดูนะครับนี่ไงโลโก้เต็ม
ถ่ายรูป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 ถ่าย
เดี๋ยวนี้เพลงเลย
ว่าเข้าเท่
เด็กเว้นพร้อมยัง
มาดูที่
เมาดิบเมาดิบ
ขยับเลย
เอายังเอายังเอายัง
มาแล้ว
เอายังเอายัง
เอาหมดแล้ว
เบอร์สองเบอร์สอง
อันนี้นะครับจริงๆแล้ว
เบอร์สองเบอร์สองของใคร
อันนี้เราได้
เบอร์สองของใคร
ธนาคารมาอีกทั้งหมด6 ลังด้วยกันครับ6 ลังแล้วมันจะเอาละ
รับของมาแล้วครับเบอร์สอง เอา 4 5 6 7 8
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นทีนี้หมดยังหมดยัง
ไปแล้วกันแล้วเอา ไปแล้วไปครับ
ขอใจเธอแล้วเบอร์โทร
ขอใจแล้วเบอร์โทร หญิงลีโทร
ได้ไหมพี่ขอใจเธอ
12 12
ต้อง12ครับ12
ขอให้เธอขอให้เธอเฮ้ยมาเลยเอามาเฮ้ยเฮ้ยพี่ขอให้เพลงหน่อยไหม
ไอ้ขอมารับนะครับ
ขออีกที
ยังไงอ่ะ ไม่น่าไว้ใจเธอต้องการอะไรจากฉันแต่คนที่เห็นก็พอรู้กันจะมีข้างกัน แววตามันบอก รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตา ที่เล่นในหัวใจคิดอะไรอยู่